สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเช็คพลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ วันนี้มาดูกันว่าจะเป็นพลังงานของใครนะ จะเป็นพลังงานของท่านไหน อาจจะสลับสับเปลี่ยนกับคนที่คุณคิดไว้อยู่ในใจนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองหรือพลังงานของเขาก็ตามนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเช็คกันเลยนะคะ ก็ดูจากพลังงานนะ น่าจะมีคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องจำใจที่จะออกห่างไกลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ก็ไม่ได้จะอยากออกไปซะทีเดียวนะคะ มันเป็นภาวะที่จำยอมนะ เป็นภาวะที่บังคับที่ต้องให้ห่างไกลกันนะ เพราะอุปสรรค เพราะหน้าที่อะไรก็ตาม หน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบนะ มันบังคับ มันทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ ดูดูแล้วอะเหมือนกับชีวิตเขามีความวุ่นวายมากพอสมควรนะ ต้องมีอะไรที่จัดสรรเร่งด่วนนะคะ เข้ามา อาจจะต้องมีการพักความสัมพันธ์หรือห่างหายกันไปนะ ออกจากความสัมพันธ์กันไป อาจจะมีเรื่องที่พูดคุยยังไม่หมดค้างคากันนะ แต่ก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาปรับความเข้าใจหรือมาพูดมาเคลียร์กันให้เข้าใจนะคะ ก็เพราะว่าหน้าที่หรือวิบากกรรมนั่นเองนะ มันเป็นช่วงที่ยุ่งเหยิงในชีวิตของเขาหรือคุณนี่แหละนะคะ ลองปรับเปลี่ยนพลังงานกันเอาเองนะ แต่ดูเหมือนว่าเขาก็ยังมีความเอาใจใส่หรือว่าคิดถึงคุณอยู่นั่นแหละนะ ยังเฝ้ามอง บางทีก็พยายามที่จะหาทางที่จะติดต่อหรือไม่งั้นก็หาทางที่จะคอยดูคุณอยู่ห่างๆนะ แอบดูแอบส่องอะไรต่างๆนานา ดูความเป็นอยู่ในชีวิตของคุณ ว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนเขาน่าจะเจออุปสรรคเยอะ น่าจะมีความวุ่นวายในชีวิตมากพอสมควรนะ บางทีเขาก็อาจจะทำอะไรที่ไม่ได้บอกคุณ ทำให้คุณไม่เข้าใจในพฤติกรรมหรือในส่วนที่เขากระทำอยู่ณตอนนี้ก็ตามนะ อาจจะมีการที่ไม่บอกอะไรกับคุณ ไม่เปิดเผยนะ อาจจะแอบทำอะไรอยู่ลับหลัง แต่เชื่อเถอะว่าดูดูแล้วอ่ะมันเป็นพลังงานของการที่คนคนหนึ่งเขาไม่ได้บอกแต่มันไม่ได้มีเรื่องที่ผิดต่อความรักต่อคุณนะ อาจจะทำอะไรที่ ในแนวที่เขาอาจจะไม่อยากให้คุณรับรู้ว่าเขาประสบปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เพื่อจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นก่อนนะ แล้วค่อยมาพูดคุยกับคุณ ยังคอยเป็นห่วง แล้วก็อยากกลับมา อยากมอบความรู้สึกดีๆให้อยู่นะ ยังคอยวันเวลาที่จะกลับมา แล้ววันที่เขาจะกลับมา เขาหวังว่าคุณน่ะจะยังคงคอยเขาอยู่หรือคอยรับฟังสิ่งต่างๆที่เขาจะพูดจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ คอยวันเวลา แล้วก็วางแผนในอนาคตบ้างนะ ซึ่งแผนการที่เขาคิดไว้ก็มีคุณอยู่ในชีวิตเขาด้วยนะคะ ที่เขาวางแผนไว้ แต่บางทีมันก็ดูเหมือนกับว่ามีความลังเลเหมือนกันนะว่าคุณจะเข้าใจเขาไหม คุณจะยังคอยเขาอยู่ไหม แล้วมันก็ดูเหมือนกับคิดไม่ออกมองไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่เขาก็เลือกทางแบบนั้นไปแล้วนะ ก็ต้องมุ่งหน้าที่จะทำให้มันสำเร็จ แล้วก็รีบกลับมาพูดคุยกับคุณให้เคลียร์อะไรเงี้ย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันน่าจะมีการเข้าใจกันนะคะ บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาพยายามจะสื่อให้คุณเข้าใจอ่ะ บางทีก็มีเซนส์ที่สื่อถึงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ บางคนก็ก่อนที่จะตัดสินใจแบบนี้ เขาก็อาจจะไปให้คำปรึกษาให้คนอื่นน่ะที่อาจจะเป็นหมอดูอาจจะดูดวงมาแล้วว่าช่วงนี้อาจจะปล่อยเรื่องความรักไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย มาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของตัวเองชีวิตของตัวเองไปก่อน เพราะว่าน่าจะมีความวุ่นวายมากพอสมควร เขาก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าคุณกับเขายังไม่จบกันหรอกอะไรเงี้ยนะ มันก็ต้องมีการที่เงียบหายกันออกไปนะ ส่วนเขามีความรู้สึกเศร้าไหมเศร้ามากนะ เสียใจที่ต้องทำอย่างนั้น ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำนะ แต่มันต้องเหมือนกับมีการบังคับให้เขาได้คิดแล้วก็ทำแบบนั้น เจ็บปวดนะคะ เสียใจที่ไม่ได้บอกคุณนะ แต่ก็คิดเอาไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มันเป็นการแก้ปัญหานะ ในครอบครัวของเขานั่นแหละ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของความวุ่นวาย บางทีก็เรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยที่มันวุ่นวายในครอบครัวของเขานะ ซึ่งเขาก็พยายามจะจัดสรรอยู่ แต่เขาก็ มีความเสียใจอะที่มัน ต้องปล่อยมือคุณไป ต้องเงียบหายกันไป ทั้งที่ รักกันทั้งที่มีความเข้าใจกันอยู่ดีๆ จะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์เพื่อไปทำงานเพื่อหาเงินเพื่อ บริหารงานของตัวเองให้มันมีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ เงียบหายกันไปนะคะ แต่ เขาก็ยัง มีคุณอยู่ในใจอยู่นั่นแหละยังมั่นคงอยู่กับคุณอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะ เข้าใจเขาไหมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะกลับมาแน่นอน เพราะว่าในใจเขายังมีคุณอยู่นะ น่าจะปล่อยเวลา ทิ้งไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ยังมองยังคิดถึงคุณอยู่แล้วก็รอวันเวลาที่จะกลับมาอยู่ดีแหละนะเขาก็เฝ้ารอคอยอยู่ ยังมองคุณอยู่ไกลๆนะคะไม่เปิดเผยไม่กระตกกระตากแอบดูแอบมองแอบส่องอยู่เงียบๆนะ ก็รอวันที่จะ take action ที่จะ ลงมือทำที่จะเข้าหาที่จะพร้อมที่จะให้ความชัดเจนในเรื่องต่างๆของคุณ บางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาเงียบหายไปเลยไม่สนใจคุณแล้วนะ เหมือนเขานิ่งกับคุณมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ นิ่งจริงๆแต่ความรู้สึกของเขาก็คือ เขาก็ยังคอยดูคุณอยู่นั่นแหละแต่ทำอะไรไม่ได้ไงจะช่วยเหลือจะทำอะไรจะเข้าหาคุณก็ไม่ได้กลัวจะทะเลาะกันกลัวคุณไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ ต้อง ใช้ความพยายามในการเคลียร์ในชีวิตของเขามากพอสมควรนะรู้สึกว่า มีอุปสรรคเยอะแหละที่ผ่านมาในชีวิตของคนคนนี้นะที่เขาต้องจัดสรร บางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาอาจจะสบายใจแล้วนะที่ออกไปจากชีวิตคุณเขาเลือกทางของเขาเอง ใช่เขาเป็นคนเลือกทางเองนะแต่เขาสบายใจก็ต่อเมื่อเขาอยู่คนเดียวแล้วก็คิดถึงคุณนะเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขมากที่สุด ถ้าเขาอยู่กับ คนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานครอบครัวหรืออะไรก็ตาม เขารู้สึกว่ามันวุ่นวายใจแล้วมันไม่มีความสุขมันวุ่นวายมันเป็นปัญหายิ่งมากคนยิ่งมากความเขาชอบปลีกตัวมาอยู่คนเดียวเพื่อคิดถึงคุณนั่นเองนะคะนั่นแหละเป็นความรู้สึกของเขาแต่เขาไม่ได้บอกคุณเนาะบอกไม่ได้เดี๋ยวก็คือแบบเรื่องมันยาวอะไรหรือเปล่าเพราะมันยังไม่รู้ว่าจบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะในความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของเขาก็คืออยู่ๆก็ ความสัมพันธ์ของคุณก็ไปได้ดี เจอหน้ากันมีความสุขแฮปปี้ดี แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันก็เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ถ้าใครมีชีวิตหรือประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมามันเป็นคล้ายๆแบบนี้ก็ฟังต่อไปนะ มาดูว่าจะเป็นพลังงานของคุณจริงๆหรือเปล่า บางทีก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ความรู้สึกของเขาก็คือ ก่อนหน้านั้นเขากับคุณก็ไปกันได้ดี ก็คุยกันไม่มีปัญหาอะไร แล้วอยู่ๆมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้น ที่อะไรนิดอะไรหน่อยก็มีการเงียบไปแล้วห่างหายกันไปจบกันไปนะ แบบกระทันหัน ก็ยังมีค้างคาใจแหละ ไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายคุณนะ ที่ยังไม่ได้เคลียร์กัน มีอะไรที่มีความงงๆในใจนั่นแหละในความคิดนะคะ เขาก็ยังไม่พอใจอยู่นะ ที่ตัวเองได้ทำอะไรแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ปล่อยคุณแน่ เขารู้สึกคือยังไงเขาก็ไม่ปล่อยมือคุณไป ถึงแม้คุณคิดว่าเขาจะไปจากคุณหรือคุณจะไปจากเขาจริงๆก็ตามนะ เดี๋ยวถึงเวลาที่เขาได้แก้ไขในชีวิตของเขาอะได้แก้ไขปัญหาอุปสรรคของเขาเสร็จเขาจะมาหาคุณแน่นอนนะ ถ้าง้อสำเร็จนะแต่คนคนนี้ดูแล้วว่าเขาเหมือนกับจะคิดเหตุการณ์ไว้แล้วว่ามันต้องอย่างนี้ แล้วก็อาจจะปล่อยคุณไปสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็มองดูคุณอยู่ไกลๆว่าคุณมีใครไหมอะไรเงี้ย ถ้าคุณยังไม่มีใครเขาก็แก้ไขอุปสรรคปัญหาเขาไปก่อน แต่ถ้ามีเขาน่าจะเข้ามาเลย <laughs> หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มาแก้ไขเลยดูเหมือนเขาก็จะห่วงคุณอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยว่า คุณมีใครหรือเปล่า มีใครเข้ามาเป็นแฟนหรือว่าพร้อมที่จะใกล้ชิดเป็นตัวจริงหรือเปล่าอะไรเขาก็มองดูบางทีเห็นคุณมีความสุขเขาก็ดีใจกึ่งกึ่งดีใจกึ่งกึ่งก็มีความหวงเกิดขึ้นว่าคุณดีใจมีความสุข เพราะว่ามีใครเข้ามาทำให้คุณมีความสุขหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้ก็คิดเยอะคิดมากพอสมควรนะคะ ก็คือยังไม่อยากปล่อยคุณนั่นแหละ ก็ยังวางแผนเกี่ยวกับอนาคตเพื่อจะให้มันมีความชัดเจนเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ ก็มีความคิดถึงคุณทั้งๆที่ชีวิตเขายังมีอุปสรรคอยู่นั่นแหละนะคะ เป็นคนที่คิดถึงคุณแต่ทั้งๆที่คุณอาจจะมีความสุขมากกว่าเขาก็ได้ คุณอาจจะไม่ค่อยมีอุปสรรคเข้ามาเยอะกว่าเขาก็ได้ แต่เขามาคิดถึงคุณเป็นห่วงคุณ อยากอยู่ใกล้ชิด อยากดูแล อยากช่วยเหลือทั้งๆที่ตัวเขานั่นแหละ มีอุปสรรคเยอะกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะ ก็อาจจะเป็น รอวันเวลาที่จะข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการงานการเงินของเขานั่นแหละ ถ้าเขาเคลียร์ปัญหาในชีวิตเขาได้ เขาก็น่าจะมีข่าวดีในวันนั้นที่จะเข้ามาหาคุณนะ จะรีบเข้ามาหาเลย อยู่ไกลๆก็พยายามจะอยู่นิ่งๆ แบบคิดถึงคุณ แล้วก็แอบมองแอบส่อง บางทีก็พยายามทำจิตใจให้ตัวเองไม่ว้าวุ่นมากนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากนั่นแหละ แต่ก็พยายามสงบสติอารมณ์บ้างนะ เขาก็เจ็บปวดเช่นกันนะ มีความคิดถึงแบบโหยหา จะคิดถึงมากเท่านี้ก็กลายเป็นมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจบกันไปแบบทำผิดหรืออะไรต่อกัน เพียงแต่ว่ามันต้องมีการพลัดพรากจากกัน แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรไม่ได้นั่นเองนะ ก็รอคอยวันเวลาที่เหมาะสมที่จะเดินทางเข้าไปหา ที่จะเข้าไป take action เข้ามาหาคุณ เข้ามาพูดคุยนั่นแหละนะ ไม่อยากให้มันจบ เข้ามาแก้ไข เขายังมีความมุ่งมั่นอยู่ในใจอยู่นะ เขารู้ว่าบางทีคุณคิดว่ามันเป็นการจบแน่ๆ เขาก็คิดว่าคุณคิดอย่างนั้น แต่สำหรับเขาอะมันเหลือฟางเส้นสุดท้ายอะก็คือไม่อยากให้มันจบ เขาจะประคับประคองให้ที่สุดนะ จะไม่ให้คุณตัดขาดเขาอย่างสิ้นเยื่อขาดใยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาก็รู้ว่าก่อนหน้านั้นคุณก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขา เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้กลับคืนมาให้ได้นะ อย่างไรก็ตามเขาจะทำให้ได้ เขาคิดอย่างนี้ บางทีก็เครียดนะ ไม่อยากจะพูดคุยกับใครด้วยซ้ำนะ บางทีก็ปวดหัวนั่นแหละนะคะ ก็กลัวที่ว่าคุณกับเขาจะไปกันได้ไหม ตอนแรกก็เหมือนจะมั่นใจ ไปๆมาๆ อุปสรรคมันก็ใช้เวลาแก้ไขนานซะด้วยสินะ ตอนนี้ก็เลยว้าวุ่นนิดหน่อยนะคะ ปวดหัวด้วยนะ ก็กลัวว่าคุณจะรอเขาอยู่ไหม คุณยังอยากจะจับมือไปกับเขาอยู่ไหม ยังเป็นความรักที่มั่นคงกับเขาอยู่ไหม ก็ตอบไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าการจากกันไปมันเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะรออยู่ตรงนี้ เพียงแต่ไปแล้วก็ยังมีค้างคาในใจ แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันให้ชัดเจนนะว่าจะรออะไรอย่างเงี้ย ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไปมีความรัก มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดใช่ไหม เขาก็เริ่มครุ่นคิด เริ่มว้าวุ่น เริ่มปวดหัวกับการที่เขาได้เลือกเส้นทางนี้เกิดขึ้นนะคะ คิดจะเริ่มวางแผนใหม่ให้มันดีขึ้น คิดจะเริ่มแก้ไขให้มันเสร็จเร็วๆ เพื่อจะได้กลับเข้ามาหาคุณ กลัวคุณตัดเขาไปจริงๆนะตอนนี้นะ กลัวคุณจะไม่รักเขาแล้ว เขาคิดอย่างนี้จริงๆ กลัวคุณตัดเขาไปแล้ว เพราะเขาไม่ได้ส่งข่าวอะไรมาให้คุณเลยสักอย่างนะ ไม่รู้ว่าเขาจะคิดอย่างไรนะ ถ้าคุณมีใครก็ไม่น่าจะผิดแล้วนะ ก็นั่นแหละ ก็พยายามจะออกไปจากปัญหาตรงนี้ให้ได้ พยายามคิดถึงอยากจะหาเข้ามาหาคุณมากๆ มันมีความที่อยากอยู่ใกล้คุณแล้วอะอยากจะเข้าไปหาคุณ เข้าไปออดอ้อน เข้าไปพูดคุย คิดถึงช่วงเวลาที่เคยรู้สึกมีโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันมีความสุขอะนะ อยากย้อนกลับไปคิดถึงช่วงเวลาที่คุณกับเขามีความสุขสมหวังกันเกิดขึ้นนะคะ มีความรู้สึกดีๆกันต่อกันนั่นแหละ ก็วางแผนที่จะให้เป็นอนาคตที่ดี แต่ตอนเนี้ยชีวิตเขามันต้องแก้ไข บางทีก็คิดให้มันมีความสุขใจนะว่าเดี๋ยวจะผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาก็พยายามทำที่สุดนะ ถ้าเป็นไปได้เขาน่าจะส่งข่าวให้คุณรับรู้บ้างนะ ถ้าไม่ส่งข่าวนี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะสมหวังหรือเปล่านะคะ ก็น่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่เขาจะ take action มาหาคุณนะ เพราะว่ามันเกิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะแรนดอมนี้นะ พลังงานแบบนี้ เขาคิดว่าถ้าเขาไม่ take action เขามีความสูญเสียคุณแน่ เจ็บปวดแน่ๆ คิดไปคิดมาก็ปวดเศียรเวียนเกล้า <laughs> คิดไม่ตกเหมือนเดิมนะคะ ก็นั่นแหละ ก็เป็นโชคชะตาที่ต้องมาช่วยเขาแล้วนะ เขาไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนั่นแหละ อยากเจอหน้าอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้ว เพราะว่าก็อย่างที่พูดไป ถ้าเขาไม่บอกคุณ แล้วคุณเกิดไปมีใครล่ะ คุณมีใครเข้ามาให้ความรู้สึกดีๆกับคุณมาผูกมัดมาสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้คุณ แล้วคุณเกิดแบบแบ่งปันใจหรือความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นกับคนอื่นเขาก็นั่นแหละคิดมากคิดเยอะแก้ปัญหาไม่ได้กลายเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้น เพราะว่าตัวเองคิดคนเดียวไงแล้วไม่ได้บอกนะ นั่นแหละก็น่าจะเป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่น่าจะผิด เพราะว่าอยู่ๆก็เงียบหายกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ส่งข่าวคราวหรือว่าส่งแล้วคุณอาจจะตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้วก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยมันไม่ถึงคุณนั่นแหละนะ ไม่มีข่าวสารอะไรถึงคุณแล้ว ก็ไม่รับรู้แล้วนะคะ ก็อยากจะวางแผนใหม่ละตอนนี้อยากจะทำใหม่ take action ใหม่แล้ว กลัวคุณมีตัวเลือกตอนนี้นะ พลังงานเด่นคือ กลัวคุณมีตัวเลือกกลัวคนอื่นๆเข้ามา แล้วกลัวคุณไม่เลือกเขาแล้ว เพราะเขาไม่มีบทบาทในชีวิตคุณแล้วนะคะณตอนนี้ แล้วตัวเองก็โดนติด ปิดบล็อกปิดกั้นนะไม่ว่าเขาหรือคุณที่เคยปิดกั้นความรู้สึกปิดบล็อกกันเกิดขึ้นนั่นแหละ ตอนนี้รู้สึก <laughs> เหมือนจะนิ่งนะ เหมือนจะนิ่ง ตอนแรกก็ใจเย็นได้ คิดไปคิดมานิ่งไม่ได้แล้วนะ ก็ นิ่งไปนิ่งมากๆแบบนี้ไม่ได้ คิดเก๊กอย่างนี้ไม่ได้ แล้วไม่บอกก็ไม่ได้นะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่บอกคุณมันอาจจะ มีสาเหตุนะ เพราะว่า เขาอยากจะแก้ไขด้วยตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่ามันเป็นปัญหาในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยที่เขาต้องแก้ไขเอง แล้วก็ เขาก็ได้รอคอยข่าวดีที่มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณแล้วนะ น่าจะมีข่าวดีเข้ามาหาเขาแล้วแหละ พร้อมที่จะ take action แล้วแหละนะ ดูแล้วแหละ เข้ามาครั้งนี้ก็มีความชัดเจนมากๆ เข้ามาหา คนที่เขารู้สึกดี แล้วก็คนที่เขา มีคุณคนเดียวอยู่ในใจนั่นแหละนะ ความรู้สึกที่เขามีแบบนี้ แล้วคุณอาจจะมีความแปลกใจว่า อ้าว อยู่ๆเงียบกันไปแล้ว จะกลับเข้ามาอีกทีมันเป็นความชัดเจนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คุณก็น่าจะ งงกับพฤติกรรมของเขานะ คุณอาจจะ งงแล้วก็บางทีก็ตกใจว่ามันคืออะไร เพราะว่ามันได้นิ่งเงียบกันไปแล้ว เหมือนกับ คุณก็คิดว่ามันจบไปแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่แย่ๆเหมือนกันที่คุณได้เจออะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ผ่านมาคิดว่า ความรักที่มันนิ่งเงียบกันไป มันก็สาหัสเหมือนกัน มันก็เจ็บปวดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ว่าเขาก็เสียใจเจ็บปวดเสียใจไม่กลับมาหาคุณแล้ว แต่ที่ไหนได้ คุณจะได้เจอเขานะคะ นั่นแหละ แล้วก็กับการกลับมาครั้งนี้ มันก็จะเป็น ความเปลี่ยนแปลง ที่มันเกี่ยวกับ คุณกับเขามันยังไม่จบสิ้นกันนั่นแหละนะคะ มันจะเป็น คู่บุญต่อกันที่ยังต้องมาเจอกันอยู่นะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรที่ คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ก่อนหน้านั้น คุณอาจจะคิดว่าเขาไปมีคนอื่นแล้วอยู่ๆก็หายไป เขาน่าจะเลือกทางชีวิตเขาเองเลือกคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะ เขาก็จะมาพูดให้คุณ ได้เคลียร์ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ คุณจะได้รู้ว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะ ยังมีความรักความคิดถึงให้คุณอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะมาพูดให้คุณเองนะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเรามาดูกันต่อนะว่าการที่เข้ามาครั้งเนี้ยเขามีอะไรมาให้คุณบ้างนะคะ นอกจากเข้ามาหาแล้วก็มาพูดคุยแบบนี้นะ มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มาให้คุณหรือเปล่านะ บางคนก็อาจจะมีของรางวัลอะไรให้คุณ บางคนอาจจะได้รถนะ ได้รถได้บ้านที่คิดจะซื้อให้คุณหรือใช้ร่วมกันนั่นแหละนะคะ ได้บ้านได้รถได้ที่อยู่ยานพาหนะใหม่นั่นแหละนะ ก็อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์เข้ามาที่ไม่คิดว่าเขาจะมาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จากการที่เขาทำงานเยอะนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาพูดคุยให้คุณฟังนะว่าตอนนี้งานเขาดีขึ้นแล้วจากช่วงก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นช่วงที่วุ่นวายในชีวิตเขามากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคำมั่นสัญญามาพูดคุยให้มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ มีไหมมีแน่นอนนะ ว่าที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเอาอะไรมาให้คุณนะคะ เขาไม่อยากสูญเสียคุณอีกแล้ว อย่างน้อยเขาจะมาพูดถึงเรื่องของการอยู่ด้วยกันอย่างเป็นครอบครัว บางคนก็มีการให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่กันด้วยกันตลอดไปแล้วไม่ไปไหนไม่จากกันแล้ว มีการขอแต่งงานกันเกิดขึ้นนะ ไม่อยากจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เขาก็สูญเสียเสียใจแล้วก็เสียเวลามากแล้วที่ไม่มีคุณนะ ยิ่งห่างไกลก็ยิ่งรู้ว่าใจนั้นอยู่ที่คุณนะคะ นั่นแหละเป็นโมเมนต์ เป็นช่วงเวลาดีๆนะ ที่ใครหลายๆคนก็อาจจะรอเวลานี้มาแทบทุกคนนะ เวลาที่เป็นช่วงเวลาที่เข้าใจกัน เป็นช่วงเวลาที่เขาจะมาพูดถึงความรักที่มีต่อคุณ แล้วก็บางคนก็จะมีการขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนก็ให้คำมั่นสัญญา แน่นอนมีการวิวาห์แต่งงานแน่นอน จะงานเล็กงานใหญ่จะแค่คุยกันอะไรต่างๆนานา อย่างน้อยก็เป็นการที่จะได้อยู่ร่วมกันแน่นอนนะในชีวิต เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ที่มีความมั่นคง เป็นของขวัญชีวิตให้กันและกัน นั่นแหละก็คือของขวัญที่เขาจะเอามาให้คุณด้วย บางคนก็ให้แหวนด้วยนะ บางคนก็มีอะไรติดไม้ติดมือมาให้คุณนะคะ ถามอะไรได้อย่างนั้นเลยว่าจะมีอะไรเข้ามาไหมนั่นเลยนะ บางคนได้แหวน บางคนได้ของมีค่าของกำนัล อย่างน้อยก็ได้ของมีค่าแหละ บางคนก็อาจจะได้เงินได้ทองนะคะ บางคนก็ได้ซื้อรถใหม่ด้วยนะ เพื่อใช้ด้วยกันนั่นแหละนะคะ จะได้อยู่เป็นฝั่งเป็นฝามีความสุขแล้ว ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้พลังงานนี้เอ่ย เป็นพลังงานที่น่ารัก เป็นพลังงานที่มีความสุขนะเนี่ยนะคะ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าหลังปลายตุลานี้สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นอะไรที่ขุ่นมัวนะในเรื่องของความรักก่อนหน้านั้นมันอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ก็จะได้จางหายออกไปแล้วอุปสรรคนะคะ ถ้าดูทางโหราศาสตร์ก็คือพระราหูจะย้ายออกไปแล้วนะ ในช่วงชีวิตของใครที่ก่อนหน้านั้นที่มีปัญหาในเรื่องของความรักโดยเฉพาะราศีเมษตุลนะ มีธนูมีนหมดเลยนะคะ ที่แบบมีปัญหาในเรื่องของความรักโดยเฉพาะสิงห์ทั้งราหูทั้งดาวเสาร์ทับเลยนะคะ มีครอบครัวก็ประคับประคองกันมากๆนะคะ ไม่งั้นจะมีอาจจะแตกแยกกันได้นะคะ บางคนถ้าไม่ใช่คู่ก็เป็นช่วงเวลาที่พลัดพรากออกไปเลย แต่ถ้าเป็นคู่กันพระราหูจะย้ายแล้วนะ ใครที่ผ่านมาอาจจะใช้ช่วงเวลาประมาณบางคนก็เกือบปี บางคนก็ปี 2 ปีเลย บางคนก็ไม่กี่เดือนนะคะ ว่าแล้วแต่ว่าโชคชะตาของบางคนจะอยู่ในช่วงไหนนะ ว่าจะเจอกันกี่เดือนกี่ปี แต่ส่วนใหญ่พระราหูจะอยู่ประมาณปีครึ่งนะคะ นั่นแหละ แต่จะออกแล้วปลายตุลานี้ ก็จะเป็นพลังงานโดยรวมเช่นกันนะคะว่าความรักดีๆ ที่จะมีโอกาสกลับคืนเข้ามานะ บางทีบางคนบางท่านก็ได้เจอความรักใหม่ๆเลย คนเก่าที่จบแล้วจบไปเลย ก็คือนี่แหละมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะ แต่บางคนเนาะบางลัคนาก็แล้วแต่บางคนราศีนี้แต่เป็นลัคนานี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ดูได้หลายแบบนะ ก็จากดูพลังงานไพ่มันก็เป็นโดยรวม เพราะว่าเราสุ่มขึ้นมาเราไม่ได้เอาดวงใครมาดูนะคะ ฉะนั้นก็ลองดูว่าจะเป็นพลังงานของใคร ถ้าใครเป็นเจ้าของพลังงานคลิปนี้ก็ขอยินดีด้วยนะคะ ว่าความรักดีๆจะกลับเข้ามา แล้วก็เป็นความสุขสมหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ไม่เกิน เต็มที่ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ก็คือ บางคนก็อีกเดือน 2 เดือนก็เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอให้สมหวังนะคะ ในเรื่องของความรักขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครรอคอยความรักก็ขอให้สมหวังทุกคนทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในแรนดอมหน้านะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ